สวัสดีค่ะพี่น้อง เต้ยลาแล้วแล้ว เลิกตีสามนะคะ วัดสะพานสี เพราะว่าทางวัดเขาอ่าทางวัดเพิ่นสิอ่ามีพิธีการยามมื้อเช้าและอีกอย่างหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็ให้เวลาเราฮอดส่ำนี้แต่ก็ดีเดะพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นแต่ก็เป็นผลดีของหมอลำเพราะว่า อ่าพรุ่งนี้เช้า หมอลำเราทำการแสดงอยู่เอ่อเขาค้อพู้นน่ะพี่น้อง เขาค้อ
นอน
จากนี่ไปก็เป็นสี่ร้อยโลแม่นบ่จาม
สี่ร้อยสามสิบสอง
หกสิบสอง
เช็ก
ประมาณนี้แหละ
กูเช็คแล้ว
มึงสิหลับหรือมึงบ่หลับ
ว่าเนี่ยใจ
พี่จำบ่หลับ
รับรับ
พี่จำบ่หลับ
รับที่เก่า
รับพี่แจ็คเสียถีบลง
เออ เออ ผู้ใดสิขับรถก่อนหมดกะ
อ้าวจะอ่อนคนแหมคนมันเกินบางหลายแหมแบบผู้เฒ่าแหม
หมดกะอามก็ไปนำ
นั่นเป็นเขาข่อยก็ได้
เอามาฟังล่ำแหม
คนคนหลายอีหลี
ให้ข่อยนอนก่อน
แต่เขาคนหลายแต่ใดคนคนหลายแต่ใดมาวัดสะพานศรีซุปี คน คนเยอะทุกปีเพราะเพิ่นจ้างหมอลำใจเกินร้อยทุกปี
สะออนคน
พี่น้องมื้อแลงอั่นเขาค้อเด้อเขาค้อพี่น้อง
อุ้ยยาย
อยู่ใกล้ไกลอย่าลืมไปให้กำลังใจนะคะ
ฝากคนอื่นเมื่อไหร่จะไปได้สุด
มากิน
ลูกหลานก็เดินทางไปโอ้ย ไกลเติบอยู่เด้อพี่น้องไกลไม่หยังจามอกหักกินหยังก็บ่ได้
เอออีหลี
อกหักอิหยัง
กินข้าวใบน้ำตา
โอ้หักแม่มันยังก่อนเลยมีอุ้ยอยู่
คือว่าเป็น
เว้ย
ว่าหันนี่
อ๋อสิหนีอุ้ยนั่งอยู่ทางหน้า
พี่อุ้ย
เอาพี่อุ้ยอยู่
เป็นพี่
อ๋อพี่อุ้ยเป็นพี่แล้วบ่
เออ
เอาเป็นแม่แล้วบ่เป็นพี่เป็นแม่บ่
เป็นพี่
อ๋อเป็นพี่แล้ว เปลี่ยนเป้าหมายแล้วบ่มักไผตอนนี้ มักสาวโน้น
ว่าแมน
เออ แม่นโพดบ่แม่นจั่งใดมึงอย่ามาหาตั๋วพี่น้องมึงว่ากูบ่รู้จักติฮักเฮ็ดหยังลูกมันเสียใจมันอกหักแม่นบ่นอนซมอยู่พี่น้องเอ้ย
เยี่ยมเยี่ยมมันตกฉากพี่น้องว่าไงนอนไห้น้ำตาไหล
นอน เออ เออ นอนไห้บ่นอนฟังเพลงหยัง เพลงหยังเอ้า
สัญญาณอันตราย
ฮะ
สัญญาณอันตราย
สัญญาณอันตรายอิหยังบ่ได้เป็นอิหยังกับเขา เอ้ยจักเขามักเจ้าของบ่
เออมักเขา
เจ้าของเป็นบ้าไปรักเขา
มักเขาแต่เขาหักเจ้าของบ่หัก
นั่นแหล้ว มีแต่รักเขา
อกหักได้ไงไม่ได้เป็นอะไรกับเขา
เออ เลิศ แม่น ให้ <laughs> เอาบอกพี่น้องงานมื้อแลงอยู่ไส
เอาละพี่น้องเด้อมือแรงมืออื่น
มื้อแลงนี่แหละมัน
เออ
ตีสามแล้ว
อำเภอเขาค้อจ้าพี่น้อง จังหวัดเพชรบูรณ์
เออ เจอกันนะคะ
จ้า
เราก็จะไปนอนที่เขาค้อทะเลหมอก
ใช่
ขอบคุณคุณแม่ผุสดีนะคะ
ด้วยนะจ๊ะ
ที่เอ่อดูแลลูกเต้าก็สิไปนอนอยู่รีสอร์ทอีแม่แหละครับ พี่น้องผู้ใดอยากมีหม่องเที่ยวหรือว่าไปพักผ่อนกับครอบครัวอย่าลืมเขาค้อทะเลหมอกนะคะ บ๊ายบาย